ดูว่าเยอะขนาดไหน
เขากินอะไรอ่ะ ไม่รู้เหมือนกัน กินไม่เป็นไรก็ตักไปตัก
มาส่งน้ำ
ตัดได้กี่ถุงเนี่ยทั้งหมด
ไม่เคยนับ
ไม่ค้าหน้างอ
แม่ค้านั่งอยู่ช่วงจริง แต่เจอถุงเงินให้คุณสั่ง
เยอะขนาดไหนดู ตรงนี้อีก ดูครับว่า น่ากลัวหลายร้อยถุง สมมติ100ถุง เพิ่งจะ1,000 10,000 1,000ถุง ขายได้หมื่นกว่า พัน โอ้โหเจ๊มัด1,000กว่าถุงก็1,000กว่าเพราะว่าขายได้16,000 1,000กว่า พันกว่าถุง อยู่หน้าร้านวัฒนาโฟโต้ ขายวันหนึ่ง1,000กว่าถุง เจ้าของใช้หนี้ยังไม่หมด อายุ80ครับ นี่ ขายไปเรื่อย ดูแล้วกัน ขายตั้งแต่ตี 3ไม่มีแม่ค้าเลยในตลาด คนยังน้อยเงียบเหงาอยู่เลย ถนนก็เงียบ มีแม่ค้าแม่ลูกอ่อนน่าสงสารรับของก็มารออยู่นะครับ ส่วน พ่อค้าปาท่องโก๋ ยังไม่ออกเลย อันนี้เป็นตลาดฉัตรแก้วมั้ง มาจากกรุงเทพก็พอถึงสี่แยกปรานบุรีเลี้ยวซ้าย จอดเลย เลี้ยวซ้ายปั๊บ เจอป้อมตำรวจหัวมุม พอหลุดป้อมตำรวจหัวมุมก็ปุ๊บถึงเลยครับก็ร้านนี้ขายอยู่นานแล้ว ร้านนี้ขายอยู่50 ปี เฮ้อ ใช้หนี้ไม่หมด ไม่น่าเชื่อ ความจริงขายแกงถุงละ10 บาทน่าจะมีกุศลมาช่วยนะ แต่ไม่ใช่ที่นี่ ก็ จนเหมือนเดิมครับใช้หนี้ยังไม่หมดจริงๆส่วน พนักงานก็รวยกันไปหมดแล้วที่เป็นลูกจ้างที่เป็นคนที่เคยขายเคยช่วย เป็นเพราะว่า เจ้าของกิจการบริหารเงินไม่ค่อยเป็น ถ้าบริหารเงินเก่งๆป่านนี้รวยนะครับ สถานที่แห่งนี้ก็ คือปากทางเข้าตลาดสักแก้ว ป้าย ดูป้ายนะฮะ จะดูคนนะ นี่ปากทางเข้าตลาด ให้ดูช้าๆนี่ทางไปปากน้ำ ทางไปปากน้ำปานที่ไปกินปลาหมึกแดดเดียวอะปากน้ำปานเนี่ยไปทางนี้ไป10 กิโลหรือ12 กิโลนี่แหละ ไม่ไกล ส่วนร้านอยู่ตรงนี้นี่ วัฒนาโฟโต้เอ็กซ์เพรส เช่าหน้าร้านวันละ100ครับ ขายถึง9 โมงเช้าเลิก ขายตั้งแต่ตี 3ตี 4ที่เห็นนี่เป็นคือสี่แยกปรานบุรีครับถ้าจากปากน้ำออกไปจุดนี้เลี้ยวขวากรุงเทพเลี้ยวซ้ายหาดใหญ่สงขลา ปัตตานี ให้ดู ความพลุกพล่านช่วงนี้ตี 4แล้ว ตี 4แล้วลุงใหญ่ก็ตักข้าวช่วยตักข้าวเสร็จแล้ว ก็เหลือเล็กๆน้อยๆก็เลยมา ให้เพื่อนๆดูบรรยากาศยามเช้าที่สี่แยกไฟแดง จะเห็นว่าขวามือณจุดนี้ ที่อยู่กลางภาพเนี่ย คือป้อมตำรวจ ป้อมตำรวจ ถ้าตรงไปนู้นคือขึ้นเขา หรือว่าไปเขื่อนปราณบุรีนั่นเองครับ ตรงไปนะ ด้านหลังปากน้ำด้านหน้าเขื่อนปราณบุรีเลี้ยวซ้ายลงใต้เลี้ยวขวาเข้ากทม.ร้านนี้คือ วัฒนาโฟโต้เอ็กซ์เพรส ครับโอเคเอาแค่นี้พอ 6 นาทีแล้ว กดไลค์กดแชร์ไม่แน่ออนทัวร์ขอบคุณมากครับที่ติดตาม ดีจังเลยมี Wi-Fi ด้วยตรงนี้ Wi-Fi ของ สถานีวิทยุ อ่ะ6 นาทีครึ่ง